ไปครับ โกดังที่2เปิดแล้วรองรับสินค้าที่ บริการทุกท่านนะครับในนี้เห็นหมดแล้วเห็นไหมครับไฟทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมนะครับ ก็ตอนนี้เริ่มแบ่งโซนด้านหน้าที่เห็นตอนนี้นะฮะตอนนี้คือโซนรับแลกเข้าสินค้านะครับก่อนเข้า service จะเป็นโซนด้านในเป็นเครื่องสีนะครับเดี๋ยวพาไปชมกันก่อนตอนนี้ยังเข้ามาไม่หมดนะ เข้ามาไม่หมดนะครับแต่ว่าคือค่อยๆไล่เรียงนะครับก็จะมีความเชี่ยวชาญเราก็มีด้านตู้อบข้าวนะครับผมนะตู้อบข้าวทุกชนิดข้าวโพดถั่วทั้งหมดนะครับผมเราเชี่ยวชาญด้านตู้อบ นำเข้าจากญี่ปุ่นมีทั้งมือหนึ่งและมือสองแล้วก็มีตัวเครื่องสีข้าวกล้องนะครับเครื่องสีข้าวกล้องก็จะมีมากกว่า 50-60 ตัวนะครับขายปลีกขายส่งหมดนะครับตอนนี้เปิดนะครับผมนะแล้วก็มาโซนของแรกเข้าของสต็อกตรงนี้ก็คือเป็นอะไรของเครื่องรถเกี่ยวข้าวนะครับ รถเกี่ยวข้าวที่เพิ่งลงมาก็จะอยู่ตรงโซนนี้เป็นหลักรถดำนาทั้งหมดอันนี้คือรถดำนา2คันนะครับจะทำสวยๆที่จะทยอยเขาเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็คือตัวนี้จะเป็นคูโบต้า SPU 65 6แถวนะครับผมตัวนี้จะ ไม่รู้สเปคเหมือนกันนะแต่ ก็คือสวยอะแล้วก็นี่6แถวนะครับจำไม่ได้ นี่6แถวนะครับสวยๆนะครับแล้วก็ มาพามาชมตัวกลุ่มนี้ก็เป็นรถเล็กนะครับรถยันมาคูโบต้านะ GC นะครับคูโบต้ายันมา GC คูโบต้า SR นะครับก็ถอดมาก็จะเป็นสภาพประมาณนี้นะครับเดี๋ยวประกอบเสร็จสวยทุกคันนะครับสวยทุกคันสวยทุกคันเพราะรถเรา service ทุกคันนะครับผมนะตรงชุดนี้จะมีอยู่ ประมาณ12ตัวนะครับไม่ได้เยอะเดี๋ยวจะมีเข้ามาเพิ่มนะในปีนี้นะครับแล้วก็ตัว SRJ นะครับ SRJ ก็มาถึงแล้วนะครับหมดไปหลายเดือนนะครับ SRJ จะมา2ตัวนะครับ SRJ 4นะครับมา2ตัว นะครับ GC มาเสริมทัพนะครับผม211นะครับแล้วก็ EE 35นะครับตัวนี้ก็เป็นถูกย่อมเยาลงมานะครับผมนะ 78,000 บาทในคลิปนี้นะครับผมนะก็จะเป็นโซนประมาณนี้นี่คือโซนแรกเข้านะครับนี่คือโซนแรกเข้า นะก็จะประมาณนี้สนใจคัสสนใจมาเป็นตัวแทนขายก็ติดต่อเบอร์ผมช่างเบิร์ดโดยตรงได้เลยนะครับเดี๋ยวเราช่วยดันให้ช่วยสนับสนุนให้แล้วก็โซนที่2ก็จะเป็นโซนของรถไถนะครับผมรถตีนตะขาบนะครับจะมีรถไถตัวนี้นะครับแล้วก็รถพิโกโลนะครับผม ตัวนี้จะเป็น TPC 15นะครับผมนะ3สูบดีเซลนะครับพร้อมหางพร้อมโรตารี่เรียบร้อยเซ็ตเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มียันมา10แรงโรตารี่นะครับตัวนี้3คันนะครับตัวนี้เก็บรายละเอียดหมดแล้วนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันไฮดรอลิกให้ใหม่หมดแล้ว รอคนที่ เขาเรียกอะไร โชคดีมารับรถไปนะครับผมนะ แล้วก็นี่เพิ่งลงนะครับผมนะ TPC 15 เหมือนกันนะครับผมนะรถสวยๆนะครับลงแล้วแท็กสวยมากแล้วก็มีรถไถชิเบล่านะครับสองเพลาตัวนี้เป็นหางตัดหญ้าตัววายแปลงแล้วใครอยากไปตัดหญ้าเพื่อสับนะครับก็แบบนี้เลยแล้วก็คันนี้นะครับก็จองจากพม่านะครับอันนี้ไม่ใช่รถมือหนึ่งนะฮะเห็นใหม่ๆอย่างนี้ไม่ใช่มือหนึ่งนะครับเป็นรถมือสองนะครับนะเป็น EE 211นะครับผม EE 211 Factory นะครับ Factory นะฮะแล้วก็เป็นเครื่องยนต์รุ่นตระกูล Z แล้วนะครับผมนะก็สวยมา ต่อไปก็ คันที่จองแล้วไม่ต้องมาคุยกันเยอะนะครับคนจองแล้วนะฮะไปคันต่อมานะครับผมมาโซนแถวนี้นะครับโซนแถวนี้คือรถที่เสร็จแล้วนะครับนะพี่ใหญ่มาจอดบางรูเลยนะครับผมก็สองคันนี้เป็น4แถวนะครับผม4แถว ตัวนี้เป็น4แถวอิซากิ2คันนี้นะครับ50แรงม้านะครับผมนะ ถ้าเรารถใหญ่ไหมดูนะหยดใหญ่ไม่ใหญ่คุ้มไม่คุ้มนะครับผมสูง100 เมตร 70 เซนเนี่ยมือเอื้อมได้2เมตรนะครับรถคันนี้ตั้งมา2เมตรเราไม่ต้องซื้อรถเกี่ยวที่ราคามูลค่า 7-8 แสนครับผมคุณ ช่วงฤดูกาลแบบนี้นะครับราคา 200,000 กว่าบาทก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับรถ service ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเกี่ยวข้าวดีเกี่ยวข้าวเนียนตกหล่นน้อยเพราะตอนนี้ข้าวเราแพงใช่ไหมครับเราต้องเก็บทุกเม็ดครับผมฟางข้าวก็แพงเก็บทุกฟางข้าวครับเพราะเราตัดเนียนเลยคือเราตัดเป็นแบบหญ้าเลยครับผมมาเข้ามาข้างในนะครับผมโฟล์คลิฟต์คันนี้ก็ขายนะครับผมโฟล์คลิฟต์คันนี้โตโยต้านะครับผมหนึ่งตัดคันนี้ก็ขายนะครับ120,000 บาทไม่ขายขาย110,000แล้วก็มีตัวนี้ GC นะครับ GC 21ตัวนี้เป็น2แถวนะครับ GC GC นะครับผมนะเดี๋ยว รถก็เข้ามาสวิตแล้วเรียบร้อยนะครับแต่เหลือแค่ ปัดทำความสะอาดเฉยๆนะมี3แถว3แถวคันนี้เหลือคันหนึ่ง SR 30นะครับตัวนี้30แรงม้านะครับคันนี้จองแล้วนะครับ2คันนี้จองไปแล้วนะครับอันนี้จำไม่ได้จองไหนวะ หนองบัววะหนองบัวนะครับแล้วก็คันนี้จองจากสกลนครน่าจะใช่สกลนครบอก
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ อันนี้เป็นอิซากิหายากนี่หายากยอมรับนี่ของหายาก item
หกช่อง
คือ